สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอท่าที่ชื่อว่า pike in นะคะ เอาไว้บริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องค่ะ ท่านี้ก็ไม่มีอุปกรณ์อะไรมากนะคะ ก็แค่มีที่วางศอกเพื่อไม่ให้เจ็บนะคะ แล้วก็ตรงเท้าเนี่ยก็ใส่ถุงเท้าหรือว่าหาผ้าอะไรมารองเท้าให้มันลื่นๆหน่อยแค่นั้นเองค่ะ จากนั้นก็ทำตามคลิปเลยก็คือ เราจะสไลด์เท้าเข้าออกนะคะ โดยที่ตอนสไลด์เข้ามาเนี่ย เราจะพยายามดึงสะโพกเราให้สูงขึ้นค่ะ อันนี้มันเป็นท่าสำหรับผู้เริ่มต้นออกกำลังกายนะคะ ถ้าเป็น Advanced เราก็จะใช้มือแทนข้อศอกนะคะ แล้วเราก็จะดึงเท้าเข้ามาโดยที่เราจะไม่งอขาค่ะ เราจะทำท่านี้ทั้งหมด 10-20 ครั้ง 3-4 เซตนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย ตอนที่เราสไลด์ขาเข้ามาเนี่ยให้เราหายใจออก ตอนที่เราสไลด์ขาออกไปเนี่ยให้เราหายใจเข้า ตอนทำก็อย่าลืมเกร็งลำตัวเกร็งหน้าท้องทุกครั้งด้วยนะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Train Hard Look Hot สวัสดีค่ะ